น้องๆเบมอนวันนี้ก็มีไปเดินเที่ยวที่ตลาดน้ำสี่ภาคของเมืองพัทยามาด้วยนะคะ ก็มีแฟนๆเห็นเด็กๆเนี่ยมาเดินถ่ายคอนเทนต์ที่นี่กัน ทั้งช้อปปิ้งถ่ายรูปเอยอะไรเอยก็แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศของเมืองไทยตอนนี้มากเลยค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยน้องๆก็มีกิจกรรมไปเล่นพายเรือ แล้วก็น่าจะเล่น banana boat ที่เกาะล้านด้วยมั้ง เห็นคลิปไกลๆนะคะ แบบนี้พอจำกันได้ไหมคะว่าใครเป็นใครกันบ้าง แทกุ๊กไลของเราก็คือน้องแพรน่าจะใส่แว่นดำนะคะ ยืนคนที่ 3 ถ้านับจากทางด้านซ้ายมือ ตรงกลางน่าจะเป็นน้องฮารัมค่ะ ถัดจากน้องฮารัมก็คือน้องแคนนี่นั่นเองนะคะก็มีคลิปที่น้องๆลองพายเรือเล่นกันดูด้วยนะคะทุกคน แต่เหมือนเรือมันไม่ค่อยไปไหมอันนี้แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ จากนั้นเด็กๆก็น่าจะกลับมาขึ้นฝั่งที่พัทยานี่แหละค่ะ เพราะว่ามันมีคลิปตอนที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยเดินห่มผ้าเช็ดตัวนะคะ ขึ้นตรงท่าเรือเดินกลับมาเดินเรียงกันมาเหมือนลูกเป็ดน้อยกันเลยนะ แล้วก็ตอนค่ำๆหน่อยของเมื่อวานนี้ก็มีคนเห็นน้องๆเนี่ยถ่ายคอนเทนต์แล้วก็รับประทานอาหารนะคะ ที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งแถวๆโรงแรมนะ ที่พัก แล้วก็มีคนเห็นเด็กๆเข้าร้านเซเว่นด้วยเมื่อคืนนี้นะคะ เรียกว่าน้องๆเบมอนก็คือทำทุกอย่างในแบบที่คนไทยเขาทำกันหมดเลยจริงๆนะคะ วันนี้สาวๆก็เลยมีกิจกรรมเดินเที่ยวที่ตลาดน้ำสี่ภาคที่พัทยาต่อด้วย ส่วนจะกลับกรุงเทพเลยไหมหรือว่ามีทริปไปไหนต่ออันนี้คงต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะ ก็คงต้องรอคลิปจากแฟนๆนั่นแหละค่ะว่าจะไปเห็นน้องๆเนี่ยปรากฏตัวที่ไหนกันต่อ แต่นี่แค่ 3 วันเองนะคะทุกคนหลังจากที่น้องๆ landing ที่ประเทศไทย กิจกรรมแล้วก็คอนเทนต์ที่มาเก็บที่ไทยก็คือเยอะมากจริงๆ อีกอย่างหนึ่งน้องๆเปลี่ยนชุดกันบ่อยมากด้วยนะคะ แฟนๆก็เลยได้เห็นเด็กๆในชุดต่างๆ ระหว่างถ่ายทำคอนเทนต์นี้ไปแบบจุกๆ เช่นเดียวกันนะ ส่วนเย็นนี้เด็กๆจะไปไหนกันต่อ คงต้องรอแฟนๆนะคะ ว่ามีโอกาสได้เจอน้องๆไหม แล้วก็เจอที่ไหนบ้าง แล้วก็นำมาเผยแพร่ลงทางโซเชียลอีกทีหนึ่งนะคะ